สวัสดีครับวันนี้ก็จะมีโครงการนะครับในการเพิ่มฟิวส์ tap นะครับให้กับตัวรถ Nissan Navara อันนี้ผมก็จะมีฟิวส์ tap นะฮะตัวหนึ่งสายเนี่ยจะมีสองสายนะครับในชุด kit ตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัว jump fuse นะครับตัวนี้ แล้วก็สายสีดำตัวนี้ครับจะเป็นตัว ground นะครับเอาไปยึดกับที่เป็นโลหะหรือเหล็กของตัวรถนะครับยึดไว้ทีนี้นะครับตำแหน่งในการติดตั้งฟิวส์นะครับมันจะมีอยู่ตามนี้ซึ่งเราดูไม่ออกแน่ๆแต่ว่าในฝาครอบมันจะมีบอกนะครับ เราก็ไล่ตามนี้เลยนะครับเนี่ยดูสิบแอมป์ก็คือตัวบนนี้สิบแอมป์เราก็ไล่มาเรื่อยๆ ผมจะมาทำการเปลี่ยนในส่วนของตัว Cigar Lighter ตัวนี้สิบห้าแอมป์มันก็คือตำแหน่งนี้ซึ่งผมถอดออกแล้วนะครับตรงนี้แล้วก็ เอามาใส่นะครับ ที่ตัวฟิวส์ tap ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยสิบห้าตัวนี้ ส่วนอันนี้สิบห้าเหมือนกันแต่ว่าเป็นของ ตัวที่จุดบุหรี่ตัวนี้ซึ่งจะเอามาเพิ่มในส่วนของตัวติดตั้งกล้องซึ่งผมจะ ไม่ต้องการที่จะเอามาพ่วงไว้ตรงนี้เพื่อให้สายมันเกะกะผมต้องการที่จะเอามาติดตั้งซ่อนไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เดินสายนะครับที่เสา B ไป แล้วก็มาตรงนี้ข้างหน้า เหมือนที่ตัวรถ Mazda สองครับของผมอีกคันก็ใช้วิธีการแท็บฟิวเหมือนกันหลังจากที่ผมใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะต้องมา ดันตัวนี้ให้แน่นแต่อันเนี้ยมันติดอันนี้อยู่ นี่นี่มันติดอันนี้อยู่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนด้านใหม่ ฟิวมันกลับขาได้ครับเนี่ย เห็นไหม ผมให้ดูนะที่โรงงานติดมายังไงสิบห้ากลับหัว สิบห้า ไม่กลับหัวเห็นไหม ดันเข้าไปแน่นๆอันนี้ก็แน่นดีละ นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันดูว่าไฟเข้าหรือเปล่านะ โอเคครับหลังจากที่บิดสวิตช์ on แล้วนะ ก็ปรากฏว่าไฟนะครับมาเลี้ยงที่ตรงนี้ได้ เดี๋ยวเช็คอีกรอบนึงเพราะว่าที่จุดบุหรี่เนี่ยผมใช้การพ่วงฟิวส์ที่ตำแหน่งเดียวกันเดี๋ยวผมจะย้ายตัวนี้นะครับเอามา ทดสอบดูสิว่า ไฟมันมาเลี้ยงอยู่ที่เดิมอยู่หรือเปล่า โอเคครับไฟเลี้ยงสองที่โปรเจกต์ต่อไปก็ติดกล้องหน้านะครับเป็นตัว เจ็ดสิบไมล์ซึ่งถอดมาจากรถ Mazda สองเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะว่ารถ Mazda สองผมติดทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเป็นตัวเจ็ดสิบไมล์ทั้งสองรุ่นทั้งทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวจะมาติดไว้ที่ตัว นาวาร่าแทนจะได้ประหยัดเงินไปตั้งพันกว่าบาทเลยโอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่กำลังจะติดตั้งนะครับแท็บฟิวส์เนี่ยเพื่อประหยัดพื้นที่ไม่อยากจะมาใช้ในส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะซ่อนสายแล้วก็ทำให้ดูเรียบร้อยขึ้นโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ